ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อลุงเล็กเล่าเรื่อง ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้ก็จะมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่า ผมกำลังจะทำเป็น แบบสอบถาม เพื่อที่ว่าจะ ปรับปรุงช่อง เพื่อที่ว่าจะทำให้วิดีโอเนี่ย น่าสนใจแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้มีความสุขสนุกกันได้อย่างเต็มที่ครับ ก็เลยว่า ตอนนี้กำลังจะทำแบบสอบถาม แล้วถ้าใครตอบแบบสอบถามเนี่ย รับไปเลย ฟรีแฮนด์เจนขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร สอง ขวดนะ ลุงเล็กใจกว้างไหมแจกทีเดียว สอง ขวดเลยครับ มาดูกันว่า คุณสมบัติมันเป็นไงก็จะเป็น Polyherb Hand Gel ผลิตภัณฑ์เจลล้างมือฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยทำลายเชื้อไวรัสตามนิ้วมือพร้อมทั้งช่วยบำรุงมือด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ วิตามิน อี แตงกวาและวิทาเซน คุณจึงมั่นใจได้ว่าการล้างมือบ่อยๆด้วย Polyherb Hand Gel เนี่ยช่วยกำจัดไวรัสได้จริง โดยไม่ทำให้มือแห้งแตก คือ พูดง่ายคือว่าเป็น hand gel แต่ว่า คุณสมบัติเทียบเท่ากับเครื่องสำอางเลยทีเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะ ไม่ใส่กันใน hand gel นะครับ พวกวิตามิน อี แตงกวาหรือวิทาเซนเนี่ย เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ มือของเรานุ่มไปด้วยครับ ทีนี้ก็มาดู ว่าเมื่อเรา ตอนตอบแบบสอบถามเนี่ย ท่านก็ใส่ชื่อ เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไปเรียบร้อยแล้ว แล้ว เดี๋ยวผมก็จะถามว่า ประเภทของเนื้อหาใน YouTube เนี่ย ท่านชอบเรื่องอะไร หนึ่งจุดหนึ่ง กฎของแรงดึงดูด เพราะว่า เคยทำวิดีโอเรื่อง ห้าวิธีการนำกฎแรงดึงดูดไปใช้ให้ได้ผลจริง ก็เป็นวิดีโอที่ มีผู้ชมติดตามเยอะมากเลยนะครับ ก็เลย อยากจะถามเพื่อนๆว่ายังจะสนใจในแนวนี้อีกไหม กฎของแรงดึงดูด แล้วก็ หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็น วิธีสร้างความสุข คือเราจะต้องมีความสุขเสียก่อน แล้วถึงจะมีความสำเร็จนะครับ วิธีสร้างความสุขก็ พอที่จะถ่ายทอด กันได้บ้างนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดสาม เป็น วิธีการสร้างความสำเร็จนะครับ ซึ่งก็ มีผู้รู้มากมายที่ได้ กล่าวถึงเอาไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับ ผมก็จะเน้นเป็นวิธีการสร้างความสำเร็จโดยการทำธุรกิจออนไลน์ จะเป็นอย่างไรก็ ลองติดตาม ชมกัน ถ้าอยากจะทราบวิชานี้ก็เดี๋ยวก็ติ๊กมาก็ได้ว่า สนใจในหัวข้อนี้ แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ ก็จะเป็นความรู้ในการทำตลาดออนไลน์ครับ ก็ ถ้าเป็นธุรกิจเครือข่าย ซึ่งทำแบบออฟไลน์เนี่ยมันจะมีอุโมงค์อยู่ สาม อุโมงค์ คือ การโทรศัพท์ สาม สาย การสาธิตสินค้า และสุดท้ายก็คือ การ เปิดโอกาสทางธุรกิจตามโรงแรม แต่ว่าในเวลานี้ผมทราบ ความลับแล้วว่า ทั้ง สาม อุโมงค์ปิดการขายที่ประสบความสำเร็จ บน ออฟไลน์สามารถปรับเปลี่ยนมาทำให้มาเป็นบนออนไลน์ได้ครับ ถ้าสนใจหัวข้อนี้ก็ติ๊กเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นี่ก็จะเป็นเกมสนุกเกอร์ ก็ ลองดูลองดูอ่าเผื่อบางท่านอาจจะชอบ เล่นเกมตอนนี้ อยู่บ้านด้วยวิกฤตโควิดก็ ถ้าอยากจะแก้เหงาก็มาดูเกมต่างๆได้นะครับ ก็ ถ้าอยากจะดูเกมเหล่านี้ก็ กรอกในแบบสอบถามเข้ามา แล้ว หนึ่งจุดหก นี่ก็จะเป็นเรื่องอื่นๆ แต่คง เรื่องอื่นๆเนื้อหาที่ท่านอยากจะดู แต่ไม่ใช่ว่าจะให้ลุงเล็กห้อยหัวตีลังกาบรรยายอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบการนำเสนอคือว่าท่านชอบแบบไหนว่าเป็นภาพเคลื่อนไหว นะครับ หรือว่าจะเป็น PowerPoint มีผู้บรรยายแบบที่เป็นอยู่เงี้ยนะก็ตอนนี้ รูปผู้บรรยายก็มาไว้ข้างบนเพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะติด มันจะไปปิดแบนเนอร์ที่สำหรับจะให้คนกด Subscribe นะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งที่ท่านอยากจะดูไหมก็พวกการ์ตูนนะครับ ครับว่าก็เป็นตัวการ์ตูนมา พูดหรือว่า ตัวการ์ตูนเคลื่อนไหวไปมาถ้าอยากจะดูแบบนั้นอ่ะก็บอกมาได้และสุดท้ายก็คือ อื่นๆท่านอยากจะให้นำเสนอเป็นรูปแบบไหน หนังตะลุงหรือเปล่าโอ้อันนี้ โอ้ต้องคิดหนักเลยนะคิดหนักเลยครับ ก็ สำหรับข้อที่สามก็จะเป็นความต้องการในการทำธุรกิจออนไลน์ สามจุดหนึ่ง ทำช่อง YouTube สนใจทำไหมก็ ถ้าสนใจทำผมก็จะได้ บอกเล่าเบื้องหลังการถ่ายทำว่า ทำช่อง YouTube มันเป็นยังไงนะครับเรื่องของ เครื่องมือต่างๆหรือว่า เว็บไซต์ของต่างชาติที่ จะมาช่วยให้เราทำช่อง YouTube ได้สะดวกขึ้น หรือว่าท่านสนใจ สามจุดสอง ขายของออนไลน์นะครับซึ่งก็จะมีแนวความคิด Dropship ไม่ต้อง กักตุนสินค้าไว้เองหรือว่า สามจุดสาม ท่านจะซื้อของออนไลน์อย่างเดียวแล้วมีรายได้โอ้มีได้เลยก็ ก็อันนี้ก็จะพอแนะนำกันได้คือ ซื้อของออนไลน์อย่างเดียวแต่เรามีได้เรามีรายได้กลับคืนมาแต่ว่า ก็จะต้องแนะนำผู้อื่นบ้างครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ เอ่อ สามจุดสี่ อื่นๆเนี่ยเอ่อท่านต้องการทำ ธุรกิจออนไลน์แบบไหนเอ่อตรงนี้ก็มา พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ แล้วก็สำหรับการรับรางวัลในการตอบแบบสอบถามเนี่ยท่านก็ใส่ ที่อยู่ในการรับสินค้าให้ชัดเจนคือมีชื่อผู้รับที่อยู่บ้านเลขที่ถนนอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์แล้วก็มีเบอร์โทรเพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้คลังสินค้าส่งสินค้าไปก็คือ อาจจะส่งโดยเคอรี่หรือไปรษณีย์ซึ่งก็จะต้องใช้เบอร์โทรนะครับครับก็ ถ้าต้องการตอบแบบสอบถามก็คลิกดูที่ ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับกรอกแบบสอบถามให้เสร็จแล้วก็ พบกัน รอรับ รางวัลอยู่ที่บ้านได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ